ขอลลกรสวัสดีนะครับอยู่กับผมไทเกอร์วันนี้ก็จะมารีวิวไลเลนเจอร์นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งก็คงต้องขอโทษที่ทำให้เสียเวลาในการโหลดนะครับแต่ระหว่างรอมันโหลดคุณก็สามารถทำตามอัธยาศัยของคุณได้อย่างเช่นการไปดื่มไปตักน้าไปตักขนมมากินระหว่างรอได้พอดีคุณไปถึง เราก็จะโรดเต็จแล้วนะครับก็ถ้าเกิดคนณได้ยินเสียงภาษาอังกฤษหรือเสียงข่าวอะไรพวกนี้ว่าเขาต้องขอไัยล้วนะครับพอดีพ่อแม่ของผมกำลังดูข่าวอยู่ผมก็เลยมารีวิวมาตรงนี้แต่เสียงเขาเปิดดังมาก ก็ต้องขอความอภัยด้วยนะครับว่าดูเหมือนเด็กผมจะดูโอเคเระดัดเต็มแล้วนะครับก็เข้ามาแล้วนะครับมีตัวใหม่เข้ามาคือโคดาโบลโคนันดูเหมือนจะมีคนส่งขันเรมิตรภาพมาให้ไม่ล่ะเออ นี่คือเพื่อนคนสนิทผมที่งเรียนนะครับคุณกองจะเห็นว่าตอนนี้ผมเลเวล95แล้วครับแต่อีกตั้ง5เลเวลผมจะเป็น M Master หรือ Master นั่นเองว่าเดิดนี่ช้าจังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เด็กช้าตอนนี้ก็คือเพื่อนของผมนะครับชื่อว่าฮาร y เขาเป็น ในรอบ93ดูเหมือนเขาเพิ่งช่วยเซลลี่ได้แล้วก็ต้องยินดีกับเขานะครับอ่ะเรามาดูตัวผมกันตัวนี้คือบาวผู้บิทักมีเลือดทั้งหมด500,000และโจมตี2เมนี่คือแดนอันต้เอ i ๆและวนี่คือยาพิมา์าด้นยนี่คือโปรคัสทีเอสเอ็มเราจะไปต่อสู้แล้วครับปะ นาผมขอดูเพื่อนผมก่อนว่ามาเร็วแต่ยังไงเพื่อนผมก็ต้องตามผมไม่ทันอยู่แล้วอเอาของไปผมพูดี้ราคาแพงมากเลยนี่คือเพื่อนผมนะครับตัวเขาโหดมาก เป็นคนที่โหดที่สุดที่จะเคยเจอก็ว่าได้ตัวนี้ครับตัวแรกของผู้็ลงบรด้ครับผมผมไม่เคยกลัวพวกนี้หรอกครับนี่ก็คือโมลิรันคารเเต้จากเรื่องโคนัน มันมีล่างแรกคือเดาวและล่างสุดท้ายคือ7ดาฟ้าโอ้เพื่อนผมส่งความช่วยเหลือมาซึ่งมันไม่จำเป็นเลยก็ต้อต้องความอภัยที่เขาเผยแล็่นะครับ In terms of your response, is there anything particularly unique? ันเลือกโจโจกัดต่อรอที่แข่งที่สุดเลยนะครับคุณโจมตีมันได้แค่นี้ผมไม่รอดนี่ยแต่ผมไม่เคยแพ้เพราะเราบุกได้เยอะกว่ามันแล้วนะครับ African startup in association with First Bank. Nigeria is the seventh largest coffee producing nation in the world. Now, two brothers are tapping into this $98 billion industry with hopes of making Lagos capital of Africa. Brothers Ngozi and Chijoke Dossier set up Cafe Mio in 2012, investing $400,000 in four years. The chain has locations in several African countries with over 10 in Nigeria alone. First, in, um, in Swana, and it also means new in latin and so for us food coffee as a gift to the continent we felt that through cafe new we could have the best african coffees produced by africans drunk in africa the brothers returned to nigeria to fill a void in the country's growing returns แม้ว่าอย่งนีผมจะไม่แช um, um, uh, ้ผมไม่อาใช้แต่ผมก็ต้องใช้ Hello everyone, I'm Michael Holmes in, Bay oh. Bay in Melbourne, Florida, as Hurricane Michael Matthew oh. pounds its way towards this spot in the last few minutes, in fact one minute ago probably, we just sort rushed to the side. รมือจัดการตัวบอสตัวบอสเหลือเลือดแค่นิดหน่อยแล้วนะครับถ้าการต่อสู้นี้ยาวนานเกินไปจนคุณไม่เยียรับชมต่อไปแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ด้กปดก็สับสนใด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเจอกันครั้งหน้ากับเซเว่นไนนะคครั้งหน้าผมจะมาแคสเกมเซเว่นไนทมไม่รู้ทำไมแต่ผมติดเซเว่นไนกับอ a ไร e ื่นจื๊อ Um, it's expensive, I'll tell you. Um, this storm really sort of beating on the Bahamas, particularly the capital I don't know, um, of the province. We have not seen this level of a storm for decades, I'm talking up to 80-something years. Um, and so what you saw was widespread flooding, particularly on wow, the south. The where, where the storm came from. Um, it's all a severe ชนะแล้วนะครับคนยังผมจะกดเขามาพ้ไม่เป็นเลเวลก็ขึ้นแล้วนะคะไดตเจสิก้าก็ยังใช้ได้ ต่อไปก็คือดาวลึกลับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์้าใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด subscribe ได้นะครับผมขอไปจัการทีมสักแป๊บหนึ่ง